คลิปนี้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญล้วนๆเลยนะครับ แค่อยากมาเดินเล่นหลังเลิกเรียนเลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเล่นๆ แต่ด้านไปเจองานตรุษจีนพอดี อย่างนี้จะไม่ให้ถ่าย vlog ลงช่องได้ยังไง มันก็ต้องจัดสักหน่อยแล้วใช่ป่ะ คลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย
วันนี้อยู่ดีๆก็อยากถ่าย vlog นะ <laughs> คือแบบกะจะมาเดินเล่นเฉยๆเนี่ยแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะ ถ่ายไปถ่ายมาก็เพลินเลย เพราะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาถ่าย vlog เป็นคลิปแรกของช่องเราดีกว่านะ โดยที่ผมจะมาถ่ายก็อยู่แถวๆลานย่าโมอำเภอเมืองโคราชกันนั่นเองนะ นี่ช่วงนี้จะเห็นเลยว่าไม่มีคนเลยนะไม่ค่อยมีคนเลย ถ้าเสียงรบกวนเยอะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีไม่ได้พกไมค์มา อยู่ดีๆก็อยากถ่าย โอเคไป โอ้สงสัยจุดพลุกัน เหมือนจะมีเทศกาลตรุษจีนด้วยเนี่ย แหมโอ้ควันตรงนั้นแบบควันขโมงเลย บรรยากาศค่อนข้างแบบสนุกสนานมาก งานตรุษจีนก็มีแบบตำรวจอะไรคุมอยู่เหมือนกันนะ น่าจะมีแบบควบคุมโรคอะไรไว้แล้วล่ะ แต่ก็อย่าเข้าไปดีกว่ามันเสี่ยงนะ คือแบบตอนนี้ไม่รู้จะข้ามถนนไปดีแล้ว ข้ามถนนไปไม่รู้จะเป็นแบบ การตัดพิธีกรรมเขาหรือเปล่าเดี๋ยวลองหาทางข้ามดู โอ้พอแล้วเวียนหัว และนี่คือที่ที่ผม <laughs> อยากมาถ่ายมาก ก๋วยเตี๋ยวกัญชา เฮ้ยบอกเลยอร่อยนะ <laughs> ร้านนี้ เคยมากินอีกทีนึง อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวกัญชา เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะชวนเพื่อนมาถ่ายให้นะ โอเคครับตอนนี้ก็คือ เดินถ่ายจะลืมเวลารถ ไม่รู้จะมีรถกลับบ้านไหมตอนนี้ โอ้โหแล้วอยู่ในเมืองด้วยบ้านอยู่นู่นอยู่นอกเมือง ถ้าไม่มีรถนี่คือจบ <laughs> นอนโรงเรียน